สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คำเตือนค่ะ วิดีโอนี้นะคะ จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ เหมาะกับบุคคลอายุ ปายัก อ่ะ ลาวพัฒนารอบที่ผ่านมานะทุกคน ตรงนี้ ตรงนี้นี่ ได้ 0 ดูสิ ให้ 05 มา 04 ให้ 02 มา 04 วู้ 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 เนาะ มารอบต่อไปกันเลยค่ะ มา ลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนานะคะ ไปอะไรดีทุกคน วันนี้ไปสามตัวอีกแล้ว ที่จริงเอา 5 มาใส่ก็ได้นะ แต่ว่ามันเยอะไปไหม ในกลุ่มก็จะได้ไปแล้ว แต่เราทำนี่อีกนะทุกคน ที่จริงใส่สี่ ไปแล้ว ไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวค่อยดูเองเลยนะคะ ดูเองเลยนะคะ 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 ปากกาสีเขียวถึงจะสวย ตัดสินใจไม่ได้ไง จะเอา 3 หรือเอา 5 ใส่ ก็เลยไม่ใส่อะไรทั้งนั้นอะ ไปอย่างนี้แหละ ไปอย่างนี้แหละทุกคน อีหลี มา วิ่งรูดเลยนะคะ นี่แหละไป 420 เนี่ย หรือว่า 042 อะไรก็ได้เนี่ยค่ะทุกคน ไปได้หมดนะคะ ไปได้หมดนะ มา เฮาสิมาเจาะให้เด้อ ไปอะไรดีล่ะ ที่จริงเราทำคลิปให้แล้วนะ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ ถ้าใครเห็นก็คงจะได้ไปแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะมาเพิ่มชุดทุกคน เป็นชุดที่เราชอบนี่แหละ มี 21 อย่าลืม 27 นะคะ ถ้าเอา5ใส่ก็วินกันก็54ก็มีได้อยู่แล้ว4ถ้ามา52ก็58อะ ก็ไม่รู้อะเนาะ เออ ไม่เอาไม่หลายใจค่ะ มาคือมาไม่มาก็คือไม่มานะทุกคน วัดใจไปโลดเด้อมื้อนี้เด้อ วัดใจไปโลดเด้อวันนี้เด้อถ้าจะเบิ้ลก็ นี่แหละค่ะ เขาให้กันแค่ตัวเดียวเราให้ตั้ง3ตัวเราก็เกรงใจแล้วนะทุกคนจริงๆคนอื่นเขาให้กันแค่ตัวเดียวใช่ไหม แบบวัดใจไปเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่สำหรับเราอะไม่ได้ไม่ใช่แบบนั้นนะทุกคน <laughs> เราทำไม่เหมือนผู้อื่นได้ มันเป็นการคำนวณของ มันเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะ เราอะ แนวทางแต่ละแนวทางเนี่ยเราคำนวณเองนะเราไม่ได้ไปอะไรของใครเข้ามานะคะ อ่ะชุดก่อนชุดก่อนชุดก่อน ชุดนะฮะชุดนะฮะ ชุดนะ นี่ เป็นอะไรที่ชอบชุดเนี่ย ชอบอะไรที่เป็นชุดนะทุกคนชอบอะไรที่เป็นชุดนะฮะชอบอะไรที่เป็นชุดนะ จับ3ตัวก็ อันนี้ทุกคน หนูอันนี้ เอา คือจังใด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  คุณเจ้าคิดจังใด เด่น25ค่ะ เนี่ย ตัดสินใจไม่ได้อะว่าจะเอา2เอา5หรือเอา3 21 25 28 51 54 58 21 25 28 51 54 58นะคะ 21 25 28 51 54 58 นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ว้าว วันนี้3ตัวเราให้5หางเลยนะ เป็นอะไรที่เยอะอยู่นะ ปกติให้หางเดียว2หางแล้วแต่เราให้วินเอา แต่ว่าวันนี้เราให้แบบนี้นะทุกคน <laughs> เป็นอะไรที่นะมาจะอธิบายให้ฟังนะคะ จะอธิบายให้ฟังนะคะ ชุด 4220 คือมาจากตรงนี้นะคะทุกคน ไม่พูดดีกว่าว่ามาจากตรงไหน อยู่ในใจนี่แหละค่ะทุกคน เราชอบเลข4ตัวเนาะ ก็ประมาณนี้แหละนะคะ เน้นนะคะ นี่คือเน้นนะ ปากกาขีดเส้นใต้ไว้นี่ก็คือเน้นนะคะทุกคน ถ้าจะเบิ้ลนะ ถ้าจะเบิ้ลนะคะ นี่คือถ้าจะเบิ้ลนะ ถ้าใครพอมีทุนก็ใส่5ตัวเด่นเข้าไปก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้หมดแล้ว 4520 เห็นไหม เห็นไหมทุกคนเห็นไหมนะฮะ 40 43 47 21 25 28 แล้วก็ 03 06 09 นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน อันนี้ก็มองจากสายตานะ อันนี้ก็คือมองจากสายตานะคะว่า ยังไงอะไรเงี้ยนะคะ ถ้านี่ก็คือเบิ้ล ถ้าจะเบิ้ลก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ถ้าเราไปวนเยอะ มันก็จะเยอะเกินไปนะคะทุกคน วันนี้น้อยลาวไป 4320 นี่แหละ เนี่ย ไปนี่ไปตรงเนี้ย 4320 นะน้อยลาวอะ น้อยลาวไปด้วยกันได้ ดาวยังเหมือนกันเลยทุกคน บอกเลยนะฮะ นี่ประมาณนี้นะฮะ ขอให้โชคดีนะคะ ผิดถูกอย่าว่ากันนะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้มากๆนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ